สวัสก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับช่องไอด้าอีกเช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่ใน map ที่แปลกใหม่กันอีกเช่นเคยหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมเล่น map ที่แปลกใหม่แบบอยู่ดีๆถ่ายหอคอยแล้วมาเล่นอันนี้เฉยก็คือตอนแรกเรามาเจอยูทูบเบอร์ต่างชาตินะคะเขาเล่นแบบนี้กันแล้วคือเฮ้ยมันน่าเล่นมา แล้วเมื่อคืนเราก็เลยลองไป search หาดูนะคะแล้วเราก็เจอแบบนี้แล้วก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะมาถ่ายกันคุณนะแล้วคุณอย่าเพิ่งโกนสิคุณเวทฉันจะหักคะแนนคุณเลยนะซึ่งวันนี้นะคะเราแน่แน่นอนนะคะว่าเราจะมาแข่งแต่ว่าไม่มีการร้องให้เสียใจนะคะเราก็จะไม่เสียใจเหมือนกันนะเฮ้ยดูดิทุกคนสังเกตไหมคะว่าอันนี้มันสองอันมันก็สองอันเหมือนกันอันนั้นสามอันมันก็ สามอันเหมือนกันอันนั้นสี่อันมันก็สี่อันเหมือนกันทุกคนโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเอ้ยมาดูฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าฝั่งนี้ก็จะมีเป็นปืนกลอุ๊ฟแล้วก็เตาเผาแล้วก็บินแจะแผะแล้วก็วิทยุทองแน่นอนว่าเราจะไม่ใส่ของโกงนะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาที่เราก็เสียเวลามามากพอแล้วนะคะมา อย่าคุณฮัลโหลเริ่มตั้งแต่ตรงนี้คุณ มา โอเคสาม คุณเมื่อไหร่คุณจะเกิดเนี่ย สามฉันจะนับแล้วนะ คุณคุณอยู่ไหนอ่ะโอเคสามสองหนึ่งไปอู้เตอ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 อันไหนอันไหนโอ้ เตอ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 โอ้ย หลุดหลุดหลุดคุณถ้าคุณเกิดใหม่คุณก็ต้องรอฉันนะเพราะว่าคุณตกไปก่อนอ่ะ คุณต้องรอผมนะ
ไม่ต้องรออ่ะ ไม่ต้องตามไปด้วย
ฉันไม่ได้ รอฉันเดี๋ยวนี้ แน่นอนว่าฉันจะไม่เชื่อคุณอีกต่อไปแล้ว
ดูดู ดูดู
อ่ะคุณไปก่อนเลยอ่ะคุณ มาดีมาดี
เอออืม ก็
นั่น
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวฉันนำสลับกันนำ ฉันสลับกันนำคุณเดี๋ยวฉันสลับกันนำในสีเหลืองสีเหลืองคุณตามมาคุณตามมาโอเครอบนี้ฉันนำนะเพราะคุณนำมาเยอะและ รู้สึกว่าคุณอ่ะจะได้เปรียบฉันเยอะและอ่ะสีแดงสีแดงคุณโอเคเซพอยโอเค อ่ะฉันขออีกรอบนะฉันขออีกรอบ พี่บอกว่า นี่แกอยากได้เปรียบฉันวะเนี่ย โอเคสีส้มคุณสีส้มโอเคไปคุณไปเลยอย่าลืมพอยตรงนั้นด้วยนะเพราะว่าถ้าเราตายเราจะมาเกิดตรงนี้นะคะ ตั้งจำโอ้โหรอบนี้ยาวเลยนะคะคุณนะยาวเลยนะรอบนี้
เดี๋ยวก่อน ไม่เอา
เอาดีเอาดีนั้นฉันมาเซตฝั่งนี้
นี่
นำทีละสามครั้ง อันนี้คุณทาโร่นำไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ โอเค รอบที่สองคุณนำได้อีกครั้งสุดท้ายเลยนะ ถ้าคุณนำผิดก็คือฉันจะนำอีกสี่รอบเลยนะ ดีๆเอาดีๆ โอเค โอเค ต่อไปฉันนำสามรอบเหมือนเดิมจ้ะ คุณไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
ไม่เว้ยวิ่งเงียบอยู่เนี่ยตอนนี้นั่งอยู่เนี่ย
สีเหลืองครับคุณ checkpoint คุณ
อยู่ไหนแดงเหรอล่ะ
สีเหลือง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  เฮ้คุณ
แดงเหรอ
เหลือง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 
มันกลับมาเริ่มใหม่เลย
เออนั่นผมช่วยคุณแล้วนะ คุณก็หาเอาเองแล้วกันนั้นถือว่าเรากลับมา เป็นคนเดิมดีกว่านะฉันแซงคุณนะนะ ฉันรู้สึกว่าคุณนี่โง่มากเลยนะ คือคุณไม่ฟังฉันเลยนะ คุณเอาแต่เล่นเกมแมวของคุณนะเอ้ยสีฟ้า ฉันไม่บอกด้วยว่าตรงไหนสีฟ้าตรงไหนสีเหลืองตอนไหนสีแดงอะ
ใครๆก็รู้ว่าตรงไหนคือสีฟ้า
สม
นี่น่าจะเขียวใช่ไหมโอเค
สีอะไรวะ
เฮ้ย แดงอีก
ตอนนี้รู้สึกว่าจะนำคุณทาโร่เลยนะคะ เพราะว่าตอนเมื่อกี้คุณทาโร่เหมือลอยหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นคุณทาโร่สีไหนคุณทาโร่ก็เดินไปสีแดงนะคะ แล้วก็ตกไปเลยแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมารอคุณทาโร่นะคะ เพราะว่าแบบนี้เกิดนานมากนะคะแบบนี้กว่าจะเกิดก็นานมากแล้วก็เลยไม่รอดีกว่านะคะ
No ตาย
แล้วตอนนี้คุณทาโร่ก็โอ๊ยตายโอ๊ยตายไปเยอะมากเลย แน่นอนว่าคุณ
เขียว
คุณทาโร่ไม่มี Robux นะคะ
ฟ้า
เพราะฉะนั้น เอ้ย คุณเดลเลอร์ เอ้ย แน่จริงคุณก็เลือกให้ถูกดี
ส้ม
ส้มอันนี้ฉันไม่รอคุณแล้ว ถ้าคุณจะช้าช้าขนาดเนี้ย
แด ง
มาเร็ว ฉันรอคุณมาตั้ง
เขียว
ร้านปีคุณยังไม่ถึงตรงนี้เลยนะ เอาจริง
อ้า
ตายไปเลยวน โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านมาแบบเลเวลกี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนะคะ
เจ็ดอัน
อันอันนี้มีเจ็ดอันเด้อ อันเมื่อกี้มีหกอันนะคะ
มันต้องส้มเออ
ตอนนี้คุณทาโร่รู้สึกว่าวนๆคุณทาโร่กี่ก้าวเนี่ย
ต้องเป็นแดง
อีกสี่เอ้ยหนึ่ง สอง สี่ สี่ก้าวนะคะกว่าคุณทาโร่จะเดินมาถึงเรานะคะ สี่ด้านนะคะกว่าคุณทาโร่จะเดินมาถึงเรานะคะคุณทาโร่รีบๆหน่อยคุณอยากเป็นเด็กที่แบบซักช้ามาก เอาจริงตอนนี้คุณซักช้าที่สุดในกลุ่มนี้เลย เริ่มจากเดินกันเลย
ไม่
ตอนนี้เรานำนะคะนำ อย่าลืมนะคะว่าเรายังแข่งกันอยู่นะถึงว่าใครจะนำเลยอันนี้เราแค่สลับกันนำเฉยๆเพราะว่าไม่อยากให้นำกันเยอะอ่ะเพราะว่ามันก็จะยังไงคุณทาโร่นำตลอดคุณทาโร่ก็จะชนะอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบสลับกันนำเนาะ แต่ตอนนี้เรานำนะคะเพราะว่าคุณทาโร่โอ้โหอีกกี่อ้าวเนี่ยอีก ลิ้นพันเลยเนี่ยคุณจากชาจนลิ้นฉันพันเลยนะอีกกี่ก้าวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สามเก้าถึงคุณทาโร่จะเดินไปถึงแล้วโอ้ยคุณทาโร่เริ่มใกล้แล้วไปแล้วไม่รอแล้วจ้า โอ้ รอบนี้เพิ่มสีม่วงมานะคะ <laughs> คุณทาโร่เดินตกอีกแล้ว
ไม่ตกอีกแล้ว
คือแบบคุณทาโร่พยายามใช้สูตรโกงแต่ตัวเองก็ยังตกอยู่นะคะ คือจะบอกให้เราเป็นคนที่ชอบสีม่วงมากแล้วคือซึ่งแบบนี้มันมีเพิ่มสีม่วงมาด้วยจ้า
เยอะอ่ะ
โอ้โห แต่ตอนนี้คุณทาโร่ก็อะอะเอะแอะอีอูอะอะอะสระอะไปแล้วนะคะ
นี่เย่
แน่นอนสีม่วงแน่นอนโอเค
ไม่เราต้องสีส้มอะ แดงแดงแดงรับประกัน
หนึ่งสองสาม สี่
ส้มส้ม
โอ้โหอีกหลายก้าวเลยนะคะกว่าคุณทาโร่จะเดินมาถึงเรานะคะ
ตก ตกอีกแล้ว
สมน้ำหน้า ก็สมน้ำหน้าไปเสียหา โอ้อีกหลายก้าวเลยนะคะกว่าเราจะถึงอันที่มี เก้าอันนะคะ
อืม อืมอืม
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเดินไม่ถนัดเกือบตกล่องเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าถ้าเราชาร์จแบตมันก็จะ กระตุกกระตุกหน่อยนะคะขอโทษทีนะคะตอนนี้กำลังจะชาร์จแบตนี่แหละอึ๊บ อ่ะ ชาร์จแล้ว
อื เราสอง สองสองเป็น
โอเค
นะ
คุณทาโร่รีบๆสินั้นเราจะรอคุณทาโร่
เราหลุดอ่ะ
อีก ฮะ
เราหลุด
แล้วคุณทาโร่ก็เข้ามาใหม่งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ทุกคนนะคะตอนที่คุณทาโร่เดินมาถึง เอออีกสามเก้าที่คุณทาโร่จะเดินมาถึงเราแล้วเราค่อยเดินต่อนะคะโอเคตอนนี้คุณทาโร่ก็หลุดไปเพราะคุณทาโร่อยากเข้ากลุ่มแล้วมันก็จะได้อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน
ไม่
ก็คือเราไม่เอาไง เราจะถ่ายคลิปอย่างเดียวไงเพราะฉะนั้นเราก็ให้คุณทาโร่นั้นไปเสียงลายอีกแล้ว ครู อึ๊บ ม่วงไม่ใช่ น้ำเงินไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่ เขียวไม่ใช่ เขียวอ่อนไม่ใช่ เหลืองไม่ใช่ส้มไม่ใช่ แดงก็ไม่ใช่อ่ะเออ อ๋อเหลืองใช่เหลืองใช่โอเค อืมโอ้ยแค่จะถึงจุด checkpoint แล้วทุกคน ม่วงไม่ใช่ น้ำเงินไม่ใช่ ฟ้าไม่ใช่ เขียวเขียวอ่อน เขียวอ่อนทุกคนเขียวก่อนโอเคตอนนี้ก็สิบอันแล้วนะคะ คุณทาโร่อยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ในสัญญาณบอดชั้นที
อยู่นี่
ไหนๆเราไปดูเครื่องคุณทาโร่ก่อนนะคะแป๊บนึง โอ้โห โดดเรื่องโดดเรื่องตลอด
ไม่ได้โดดร่วงแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ด้วยอ่ะ ดูดิ เนี่ย
ใช่
เกมกาก ไม่ไม่เริ่มใหม่เลย
ถึงบอกให้โกงไง
ไม่แยก ก็ให้ก็ใช่ไงโกงอยู่แต่ว่ามันชอบเผลอหล่น
อ๋อ
เข้าใจไหมอ่ะ
ไม่ได้ไปถึงอันนั้นรอบยน คุณทาโร่ โกงแต่ว่าคุณทาโร่สับหล่นนะคะฉันก็เลยรู้สึกว่าคุณทาโร่ดู ไม่ดีเลยนะคะ ก็เพิ่มสีม่วงเหมือนกันแต่เข้มนิดนึง
เราไม่ save ด้วยบอกให้
อ๋อ ใช่คือมันจะให้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะ
ใช่คือมันให้พยายามห้ามหล่นน่ะคือหล่นแล้วไปเริ่มใหม่ตรงนู้นนะจ๊ะอย่างเงี้ยคือแบบ
ต้องทำใหม่หมดเลยนะ ความ
แต่ถ้าเพี่ถึงตรง checkpoint อะก็คือถ้าเพี่ตายเพี่จะไปอยู่ checkpoint ไง แต่อันนี้เพี่ยังไม่ถึง checkpoint เพี่ก็หล่นหล่นหล่นมันก็มาเกิดตรงสนามหญ้าดิ
ไม่พี่ว่ากด save แล้วนะ
save รัวๆลองลอง
ไม่ พี่ว่าลองแล้ว มันก็ไม่ได้ ก็แบบลองเหยียบแล้ว
น่าจะ bug อึ๊บ คือแบบเอาจริง background สวยมากเลยนะคะ โอ้ย background สวยมากเนาะ คือแบบ background เป็นแบบพวกตึกแล้วคือเหมาะกับบรรยากาศสีรุ้งมากทุกคน ม่วง โอ้มีเพิ่มชมพูมาแล้วนะคะ นี่ checkpoint อยู่นี่ไป อึ๊บ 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 มาถึงตรง checkpoint นี่ไง สี แดง แล้วเล่นล้อเล่นสีส้ม เย้ชมพู ตอนนี้ก็จะถึงชัยชนะแล้วนะคะแน่นอนว่าชัยชนะจะมีของเล่นให้เราเล่นนะคะหุยเยอะกว่าผิดปกติเลยเยอะผิดปกติมาก สีเขียวอ่อนจ้า ไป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 โอ๊ยล่วงไม่เป็นไรจ้า เราใจเย็นๆไปก่อนเรายังมี save อยู่นะคะ เห็นไหม ส่วนคุณทาโร่ก็แบบฉันล่วงฉันไม่เกิดตรงนี้ คือแบบเป็นอะไรที่แบบ what is that มาก สวมจะสวมอุ้ยเกือบร่วงแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะใกล้กัน โอ้โหชมพูต่อเลย นี่ไง โอเคนั้นเราตัดไปตรงเราถึงชัยชนะแล้วกันจะได้คลิปไม่ยาวนะคะตอนนี้เราใกล้ ชัยชนะมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปิดกล้องเลยแล้วกันนะคะ เปิดกล้องเลยเฮ้ยสีเหลืองจ้าอุ้ยก็ถึงแล้วตื่นเต้นมากนะคะว่าจะไปอุ้ยเกือบร่วงจ้ะ โอ้ม่วงเข้มจ้ะ ที่สุดท้ายแล้วนะคะมาดูกันว่าชัยชนะคุณทาโร่งั้นคุณทาโร่ไม่ต้องเล่นแล้วฉันจะฉันถึงชัยชนะแล้วคุณทาโร่มาดูชัยชนะ นี่คุณทาโร่ลองพูดเลยเพราะคุณทาโร่อยู่ตรงคอหน้าเราจริงๆอะลองบอกทุกคน
คน
เห็นไหมคุณทาโร่อยู่นี่นี่ก็จะมีเจ้าของแบบอ๋อคนนี้อาจจะเป็นคนสร้างก็ได้เนาะอุ้ยสวยมากแม่ อืม ขอบคุณเจ้าของ map ด้วยนะคะที่สร้าง map นี้ขึ้นมาเนี่ยดูดูอุ้ยทุกคนเราชอบสีม่วงเนี่ยเอาเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยนี่ อันนี้ก็ม่วงเกินไปอ่ะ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 พี่ที่หนึ่งพี่ที่หนึ่งเออพี่ที่หนึ่งเออ ผสมเยอะมากแม่ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะส่วนอันนี้ก็เป็น วี ไอ พี แต่เราไม่ได้เข้า วี ไอ พี map นะคะเพราะฉะนั้นเฮ้ยพี่โอนะเราลองพี่โอนี่ไงเข้าอันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับไอ้เข้ากลุ่มก็ได้พี่ลองเข้ากลุ่มพี่โออาจจะเข้าอันนี้ก็ได้ได้ก็ได้ลองลองลอง
ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่
โอเคเจอเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะที่ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไว้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเดิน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 